สวัสดีครับ เอฟซี มื้อนี้ก็ฮ้อนเอ้าแบบซี่นี่ เห็ด เขาว่าเห็ดสิออกนะ เห็ดปวก เห็ดข่า เห็ดหยังก็มันจั่งสิออก มื้อนี้นี่ นี่ครับ มันมีเคล็ดลับ ไปก่อนจะไปหาเห็ดเตะกะต่าสามเทื่อเนาะ หนึ่ง โอ้ ไปไกลโพดเว้ย สอง อย่าเตะแฮงหลาย สาม คันมันบ่ได้อะมาเนี่ย ทืบ ทืบท่านี่เลยล่ะ นะ กะต่ามันจั่งสิหมาน ไป ขึ้นภูพุ้น บ่ได้ไปหาไกลนะครับ นี่เฮือนน่ะ ไปหาเห็ดบ่ต้องไปหาไกล ถ้ามันสิได้ สิได้คือเก่า แต่ว่ามื้อนี้มันเอ้าใช่ไหม แล้วมื้อนี้นะนี่ ธรรมดา ไปพี่ก็เด้อ นี่พี่ โอ้ บ่คือว่ะ บ่คือ มาทางพี่คนนี้ ป้าโธ่ แตงโมแตงซ่างพี่น้องเอ้ย ข่อยฮักว่าแล้ว เตะกะต่าละซาบลาบ ซาบลาบ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้โห เบิ่งแน่ เห็ดปวกทั้งเบิด โอ้โห นี่ โอ้โห สิเก็บแล้วบ่ล่ะ ฮะ เบิ่งนี่ แม่นทั้งเบิดอันนี้ อื้อหือ เฮ็ดได้ไดเนาะ ซาบลาบอีกแล้ว อื้อหือ คักอีหลี โอ้ย พี่ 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 พี่
มันจะเหยียบเด้อ ปัดโธ่ กะต่าน้อยโพด
ต่าน้อยโพดแล้ว หมานโพดแล้วบาดนี้ นี่เบิ่งแน่ ซาบลาบ เอ้ย ซาบลาบ ซาบลาบพี่น้อง ก็เว้าพื้นเหล็กเห็ดปวกเนาะ เว้าพื้นเห็ดปวกได้บาดนี้ คันเฮาเคยเอาเห็ดปวกนะ อยู่ไส จดไว้โลดครับ มื้อนี้อีกของปีหน้าก็มาเอาอีกก็ได้อีกนะครับเนาะ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวบัดนี้สิเก็บแล้ว ว่าเพิ่นเห็ดปวก โอ้ย มาพ้อแล้วพี่น้อง บ่าวนี่คือขี้คร้านเก็บแท้วะ ฮะ เพิ่นน่ะ คร้านเก็บครับ เอฟซี เบิ่งนี่ ถ้าเฮาเบิ่งมุมต่ำๆ เบิ่งนี่ โอ้ย คร้าน จักคึดอยู่นี่ ทำใจอยู่ กะต่าก็ปะไว้หั่น เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ สิพาเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้ ยังขี้คร้านอยู่เลย ยังทำใจอยู่ครับ ทำใจอยู่ สิเก็บจั่งใดมันจั่งสิเบิด พุ้นน่ะ ฮะ เก็บจั่งใดมันสิเบิด ผมละคร้านอยู่ โอ้ย มึงน่ะ มึงน่ะเห็ดปวก โอ้ย แม่นเบิดได้แน่นี่นะ พุ้นน่ะ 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 โอ้ คร้านเก็บเด้ ยังอีกพุงหมู่หนึ่งอยู่ครับ หลายหมู่ โอ้ คร้าน กะต่าก็ได้ เต็ม ตามันเนี่ยเต็ม บ่เหลือ บ่ได้เหลือ จักเขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง บ้านผมเอิ้นเห็ดปวกจิก อันนี้นะ มันหลายๆ เนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ พุ้นน่ะ โอ้ เคลียร์ออกก่อนเบิ่ง พุ้น ไปไหนหาพุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ยังบ่เบิดเด้อ เอฟซี พี้ พี้ เห็นบ่ โอ้โห มีแต่เห็ดพุ้นน่ะ แม่นเบิด ทางพี้ ทางพี้ แม่นเบิดพุ้น โอ้ เอาทางพี้ก่อน เต็มตาเลย ให้บ่พาเอาเนาะ นี่จะมาเอาใหม่ ท่าน
ก็เอาละเนาะครับเนาะ ทางหลังนี่บ่เก็บครับ ขี้คร้าน เมื่อย ปะ โอ้ โอ้ เมื่อย บ่เก็บแล้ว ขี้คร้านเก็บ เอาส่ำนี้พอเลย ขี้คร้านลาก สำหรับมื้อนี้พอแล้ว เมื่อย บ๊ายบาย